เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ยืนยันไม่ได้ถีบหัวใครส่งทั้งนั้น ลั่นจำไว้ไม่มีใครอยู่กับเราไปจนวันตาย จากกรณีที่มีนักร้องในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นคนหนึ่งถูกสั่งพักงาน และเขาได้ออกมาโพสต์ในเชิงตัดพ้อทำนองที่ว่าถูกสั่งพักงานแบบไม่มีเหตุผลไม่รู้ว่าเพราะอะไร รู้สึกจุกอกเสียใจ ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจเขาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ มีแฟนคลับบางคนได้เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าเจนนี่ซึ่งเป็นเจ้าของค่ายรู้ว่าเพราะอะไร ทางด้านของนักร้องคนดังกล่าวก็ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์บอกว่าเขาแค่ทักมาบอกให้พัก แต่ไม่ได้อธิบายว่าเพราะอะไรจนทำให้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมา ต่อมาเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ในขณะที่เธอกำลังไลฟ์อยู่ครับ โดยเธอยอมรับว่ามันมีปัญหาภายในกันอยู่ เธอแค่รู้สึกว่าไม่ต้องมานั่งไล่คุยกันทุกเรื่องก็ได้ ทุกบริษัทเนี่ยมีคนเข้าออกเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว และเธอยังบอกอีกว่าพอเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา เธอกลับเป็นฝ่ายผิดอยู่เพียงคนเดียว และล่าสุดเจนนี่ได้ออกมาโพสต์ระบายความในใจผ่านทาง Facebook ของเธอครับ โดยเธอยืนยันว่าไม่ได้ถีบหัวใครส่งทั้งนั้น เจนนี่ได้โพสต์ขึ้นมาว่า การที่หนูเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่ มีลูก มีครอบครัว ไม่ได้แปลว่าหนูจะถีบหัวใครส่งทั้งนั้น ทุกคนต่างต้องการยืนในจุดที่ตัวเองมีความสุข และเมื่อถึงเวลาทุกคนก็ต้องแยกย้ายจากกัน จะจากกันดีหรือไม่ดี สุดท้ายเวลาผ่านไป มันก็เป็นความทรงจำที่ทำให้เราทุกคนโตขึ้นทั้งนั้น และหนูเองก็เป็นคนหนึ่งที่วิ่งหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อผลักดันให้ตัวเองไปข้างหน้าอยู่เสมอ ทุกคนจำเอาไว้ไม่มีใครอยู่กับเราไปจนวันตาย สุดท้ายตัวเรานี่แหละที่จะต้องพาตัวเราไปอยู่ในจุดที่เรามีความสุขในชีวิตให้ได้ พร้อมกับได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ด้วยค่ะว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีสิทธิ์โกรธคนอื่นเพียงเพราะเขาได้ดีกว่า จงยินดีและนำมาซึ่งแรงบันดาลใจ หลังจากที่เธอได้โพสต์ออกไปมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเธออย่างมากมายเลยทีเดียวครับ รวมถึงเอกชัยศรีวิชัย นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ซึ่งเป็นคนใต้เหมือนกันกับเธอ ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ขอเป็นกำลังใจให้หนู ลูกและสามี และคนที่หนูรัก กว่าจะมีวันนี้ได้ก็เหนื่อยมากแล้วลูก วันที่เหลือไปข้างหน้าหนูมีความสุขให้พอ หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ป๊าจะเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆเสมอนะลูก ซึ่งเจนนี่ก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ว่าขอบคุณค่ะป๊า